พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบหก ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองบันทึกว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า จงรักษาความยุติธรรมไว้ และกระทำความชอบธรรม เพราะความรอดของเราใกล้จะมา และการช่วยกู้ของเราจะเผยออก ความสุขย่อมมีแก่ผู้กระทำเช่นนี้ และแก่บุตรของมนุษย์ผู้ยึดไว้มั่น ผู้รักษาวันสะบาโต ไม่เหยียดหยามวันนั้น และระวังมือของเขาจากการกระทำชั่วร้ายใดๆ ข้อคิดจากพระวจนะ ความสุขมีแก่ผู้ใด หนึ่ง ผู้รักษาความยุติธรรมทั้งต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ สอง ผู้กระทำความชอบธรรมไม่อธรรม สาม ผู้ยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้า สี่ ผู้รักษาวันสะบาโตไม่เหยียบย่ำไม่เหยียดหยาม ห้า ผู้ระวังมือจากการชั่วร้ายทั้งปวง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ